สวัสดีทุกคน มากินขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาปลานิลพี่น้อง มา ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ปาดติโธ่ คักคือเนี่ยทุกคนนะ ใส่ถ้วยแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้อ หม้อน้ำยาอยู่พุ้น ไป พาไปเบิ่งหม้อ แซ่บทะลุฟ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมนะ ไปดูหม้อน้ำยาก่อน พุ้นนะ เอ้ย เต็มหม้อหมูรูเลยพุ้นนะ ใส่ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย อายทวนๆ เลย ขนมจีนเฮา คักขนาด คักขนาด มา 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 ทุกคนมา อายทวนๆ เลย เอ้ย เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ครับ นำกันครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงด้วยครับเด้อ มาครับมา สวัสดีพี่น้องเป็นทางการอีกเทื่อนึง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นร้อนๆ เลย คักขนาด เอา ข้อยคือจั่งใส่น้ำหลายอยู่ มันอืด <laughs> เส้นกินน้ำเบิด หอม แป๊บนึงพี่น้อง ขออนุญาตคาวเดียว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ แซ่บนำกันครับ โอ้โห เติบ ผักสะระแหน่ ลูกชิ้นปลาแม่นบ่ คักขนาด ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง มา มาทุกคนมา แซ่บนำกันครับ
อ๋อ ก็ใส่น้ำมาแต่ละ
ใส่หลายอยู่ อันนี้มันดูดเอา
เล็กน้อยมันก็
ข้าวปุ้นดูดเอา มาครับ สวัสดีครับ กินขนมจีน ขนมจีน <laughs> น้ำยาป่า ขอบคุณมากๆ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ คอมเมนต์ติชมได้เด้อพี่น้อง เป็นแนวใด บ๊ายบายครับ